สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูจากผักปลอดสารที่เก็บมาจากรอบๆบ้านกันนะคะ เมนูวันนี้ก็จะมีผักโขมผัดน้ำมันหอยกับน้ำพริกมะม่วงเบาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตำน้ำพริกกันก่อนเลยนะคะ ใส่พริกสดหอมแดงกับกระเทียมลงไปตำพอหยาบๆ สูตรสาวปูจะใส่หอมแดงด้วยนะคะทุกคน จากนั้นก็ใส่มะม่วงเบาสับตามลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำมะม่วงเบาพอหยาบๆอีกครั้งนะคะ ได้ที่แล้วเราก็ใส่กะปิปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนค่ะ น้ำพริกมะม่วงต้องให้ออกไปทางหวานหน่อยนะคะ ถึงจะอร่อย เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วย เดี๋ยวเราจะมาทำผักโขมผัดน้ำมันหอยกันต่อเลยนะคะ น้ำมันร้อนแล้วใส่พริกสดหอมแดงกับกระเทียมลงไปผัดให้หอมก่อนเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ผักโขมตามลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ใส่น้ำเล็กน้อย ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย ใส่ผงปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง เสร็จแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ เมนูผักโขมผัดน้ำมันหอยของเรา มาจ้าทุกคนมาทานข้าวที่บ้านสาวปูด้วยกันนะคะ วันนี้มีทั้งเมนูผัดผักโขมแล้วก็น้ำพริกมะม่วงเบานะคะทุกคน